สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับช่อง Fah little smile กันอีกแล้ว เย่เย่คือไม่ได้ทำคลิปนานมากไม่รู้จะ พูดยังไงดี รู้สึกไม่ค่อยชินห่างหายกันเป็นช่วงเวลาที่นานมากๆนะคะ ในระยะเวลา 11 เดือน ใช่ คลิปล่าสุดอะ11 เดือนเลยนะ ก็คือที่ห่างหายกันเป็นช่วงเวลาที่แบบนานมากๆ ก็เพราะว่า น้องจะตุยแล้วก็คือแบบ memory เต็มก็คือเต็มแบบเต็มแบบถ่ายอะไรให้เพื่อนๆดูไม่ได้เลยอะ ที่กลับมาแล้วก็คือได้โทรศัพท์ใหม่แล้วนะคะทุกคนดีใจ คุณภาพภาพเป็นยังไงหรือว่าอะไรไงสวยไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ก็คือจะกลับมาทำคลิปอย่างเป็นทางการให้เพื่อนๆได้ดูกันแบบรัวๆเลย โอเค ก็ขอเกริ่นนะคะว่าฟ้าเรียนอยู่ม.4 นะคะ อยู่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเหมือนเดิม ก็คือใกล้จะจบม.4 แล้วด้วยนะคือแบบหายไปนานมาก เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ฟ้านะคะ ฟ้าจะมาทำคลิปหนึ่งวัน ของวันวุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย จะไปโรงเรียนด้วยเนาะ ก็จะได้เจอเพื่อนด้วย ก็คือฟ้าเรียนแบบ onsite นะคะ ไม่ได้เรียนแบบออนไลน์อะความจริงวันนี้มันเป็นวันหยุดซึ่งเป็นวันพุธเป็นวันมาฆบูชานะคะ ทุกคนต้องไปทำแบบเต็นท์อะไรสักอย่างนี่แหละ เกี่ยวกับผักอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนกันเลยดีกว่า ไปถึงแล้ว ไปทำอะไร อันนี้จะถ่ายให้ดูนิดเดียวพอ อ๋อ ยังไม่แนะนำเลย และนี่คือ
แฟนทิพย์
ไม่ใช่ ปัญญา
คือปั้นจากเวอร์ชันใหม่นะคะ
นี่ตัดผมสั้นนะ ถ้าทุกคนดูคลิปเก่าๆก็จะเห็น นะจ๊ะ
เฮ้ยตัดผมสั้นได้หรอกระเดิม
เหรอ เดี๋ยวรอ อาหารมา เอ้ย เมนูมา อะไรอะไรมาก็ช่างเถอะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็กินเสร็จ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด
กระดิ่ง
กิ้ง
กิ้ง
ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จึ๊บ บายดิ